การเป็น safe zone ที่ดี เขาอยากได้ safe zone แบบไหนอะคะ
บางทีครอบครัวอาจจะไม่ใช่ safe zone ก็ได้นะคะ เพื่อนสนิทก็อาจจะไม่ใช่ safe zone สำหรับเราก็ได้ เขาอยากได้การไม่ตัดสิน หลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเนาะไอก็จะเจอเขาเรียกว่า cyberbully โซเชียลมีเดียทำร้ายเรานั่นเอง ฉันชอบเธอหน้าเก่าจังเลย หน้านี้ไม่สวย ค่อนข้างแรง
เรื่องอะไรก็แล้วแต่มันกระทบเข้ามา ไอซ์เลือกที่จะจัดการกับมันยังไง วันนี้เราจะมาคุยกันกับคุณไอซ์ ปรีชญาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ
ว้าว วันนี้สดใสมากเลยเนาะ ทุกคนก็คงเห็นผลงานไอซ์มาเยอะแล้วนะคะ ชีวิตช่วงนี้เป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะคุณหมอดีค่ะดีเลย แล้วก็
อืม
ชีวิตก็ happy มีความสุขดี แล้วก็หลังๆเนี่ยก็เริ่มไลฟ์
ค่ะ
TikTok ทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ สนุกค่ะ
<laughs>
เป็นเป็น hobby อีกอย่างหนึ่งที่ไอรู้สึกว่าไอ enjoy กับการทำ
โอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาคุยกันนะคะ สำหรับธรรมเนียมในรายการวันนี้เราจะมีเครื่องดื่มสำหรับแขกรับเชิญ ซึ่งวันนี้เราเลือกเป็นน้ำส้มยูสุโซดา อ่า เหมาะกับนางเอก น้ำนางเอกใช่ไหมคะ
โอ้น้ำส้ม
แต่ว่าเป็นนางเอกที่มีความสดใสซาบซ่า ก็เลยต้องเติมโซดาให้นะคะไอซ์ลองชิมได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้ อันนี้คือต้องคนก่อนใช่ไหมเอ่ย
อ่า ใช่ เพราะว่าข้างล่างมันจะเป็นน้ำส้มอยู่ แล้วก็เขาจะเทโซดาไว้ข้างบนถ้า
อ่าข้างบนจะเป็นโซดาโอเค
ถ้าไอซ์ดื่มจากข้างล่างเดี๋ยวมันจะหวานเกินไป
ได้เลยค่ะ
อ่า
อ่าอร่อยค่ะ คุณหมอทำค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
อร่อยแปลว่าคุณหมอทำค่ะ
ได้เลย โอเค ตอนที่เราจะมาคุยกันเนี่ยจริงๆแล้วแบบแอบบอกว่าไอซ์หุ่นแซ่บมากเลยแต่งตัวก็ดูสดใสมากนะคะที่ต้องถามว่าเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กปะคะ
อ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ค่ะไอเป็นเด็กเนิร์ด
เด็กเนิร์ด ว้าว
ใช่ เป็นเด็กเนิร์ดแล้วก็
How to transform ต้องบอกอย่างนี้ละ ทำไมถึงเปลี่ยน
transform ได้เป็นก็ใช้เวลานานพอสมควรค่ะ เป็นสิบสิบปีเลยค่ะคุณหมอคือก็จริงๆแล้วเป็นเด็กที่อ้วน
อืม ค่ะ
เดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอม
ค่ะ
แล้วก็เป็นเด็กเนิร์ดมาก่อน เด็กเนิร์ดเนี่ยไม่ได้เรียนเก่งนะคะ แต่ว่าเอ่อใส่แว่นเฉยๆ
ใส่แว่นเรียบร้อยโอเคไม่ค่อยกล้าแสดงออก
ใช่เพราะว่าเพราะว่าชอบอ่านอ่านหนังสือในที่มืดตั้งแต่เด็กแล้วก็เป็นกรรมพันธุ์ด้วยก็เลยสายตาสั้น
ทำไมแดกแด้ที่เป็นเด็กเนิร์ดถึง transform มาเป็นไอซ์วันนี้
จริงๆ ก็ยังเป็นไอซ์เหมือนเดิม ก็ยังเป็นไอซ์คนเดิม คือจะเป็นเด็กที่
อ่า
introvert นะ จะเรียกว่า introvert ก็ได้ แต่ว่าเป็นคนที่ถ้า ห้า สี่ สาม สอง ปุ๊บ สามารถแสดงได้ ถ้าเกิดว่าให้ชวนไอซ์ไปงานวันเกิด กินเลี้ยง งานแต่งงาน คนเยอะๆ จะเลี่ยง
โอเคค่ะ แล้วได้ข่าวว่าไอซ์มีโรคซึมเศร้าถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่เด็กๆเลยเนี่ยไอไม่ทราบดีกว่า ไอเรียกว่าไม่ทราบแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าโรคซึมเศร้าคืออะไร
ค่ะ
แต่พอมันผ่านไปผ่านไปหลังจากที่เราโตขึ้นค่อยๆโตขึ้นเข้าเข้าสู่วัยรุ่น
ค่ะ
เข้าสู่วัยทำงาน เริ่มมีประสบการณ์ในการทำงานเยอะขึ้นเจอคนมากมาย แล้วก็เราก็เริ่มรู้สึกว่ามีภาวะความเครียดเกิดขึ้น ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็คิดว่ามันคงเป็นเรื่องปกติแหละมั้ง การนอนไม่หลับ
อะฮะๆค่ะ
เราคิดว่าคงปกติ คงเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าคนนอนไม่หลับเยอะ
ค่ะ
แล้วคิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไร
อือฮึ
อย่างที่สองที่เริ่มสังเกตก็คือเอ่อเริ่มเบื่ออาหาร เริ่มเบื่ออาหาร เอ๊ะ เราก็คิดว่าคงใส่จะเริ่มเบื่ออาหารละมั้ง
อืม ตอนนั้นตั้งใจลดน้ำหนักด้วยหรือเปล่าล่ะ?
ไม่ไม่ได้ตั้งใจค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ
โอเคค่ะ
คิดว่าคงเครียดเรื่องงาน
อา
คงเครียดเรื่องงาน เครียดเรื่องงานมากกว่า
ค่ะ
ไม่ได้เครียด
ค่ะ
อาจจะทำงานเยอะ เราไม่ได้พักผ่อนอะไรแบบนี้
เค
แล้วก็อันดับสามก็คือเริ่ม เริ่มไม่อยากตื่นนอนละ
อืม
เริ่มไม่อยากตื่นนอน เริ่มไม่อยากมี side effect กับชีวิตประจำวัน เริ่มหมด passion ในการที่ในสิ่งที่เราเคยรู้สึกว่าเราอยากจะทำงานในทุกๆวัน เราเริ่มไม่อยากทำมันละ เราเริ่มไม่อยากถึงเวลานอนแบบไม่ไม่ไม่อยากนอน เป็นอยู่สักพักหนึ่งค่ะ เป็นอยู่ได้เป็นเดือนอะเริ่มรู้สึกว่าเราไม่ปกติละ อะไรแบบเนี้ยเพราะเพื่อนเราไม่เป็น
อืมค่ะ
พอเราถามเพื่อนเพื่อนเราไม่เป็นนะ เราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะหรือว่าเราซึมเศร้าหรือเปล่า เพราะเพื่อนเราก็ทัก
อืม อ
เราก็เลยืลองทำ
ม
test มันก็จะมีให้ทำเป็นข้อข้อข้อเป็นให้ติ๊ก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 หรือว่า
ค่ะ ค่ะ
yes or no หรืออะไรก็แล้วแต่
อะฮะ ๆ
แล้วก็เราก็ติ๊กติ๊กติ๊กตามที่เราไม่ได้คิดมาก่อนว่าเราจะตอบใช่หรือไม่เนาะเราก็ติ๊กตามความรู้สึกของเรา
อืม
คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ไอตอบ Yes ไปหมดเลย
ใช่ทั้งหมดเลย
โอเค
มากที่สุดทั้งหมดเลย
โอเค
น้อยที่สุด ไม่มากที่สุดก็น้อยที่สุด
โอเค
ประมาณนั้นเลย ไอ้ก็เลยคิดว่าเอาแล้วล่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ที่เราที่เรา recheck ตัวเองใช่
ที่เราทำเทสแล้วเรารู้สึกว่าเราน่าจะเป็นอาๆ
ใช่ที่เราน่าจะเป็นแล้วเราสังเกตจากอาการของเราด้วยเราไม่ได้แค่ทำ
ค่ะ
test แล้วเราแบบว่าอุตริขึ้นมาเองอะเนาะ
เข้าใจ อะฮะ
แล้วเราก็ปรึกษาเพื่อนปรึกษาคนที่เริ่มมีความรู้เรื่องนี้
ๆ โอเค
คุณหมอที่รู้จัก
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าแนะนำให้ไอซ์ลองไปพบแพทย์ดูไหมอะไรอย่างเงี้ยไอซ์ก็เริ่มเริ่มรักษาตัวแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอไปรักษาจริงๆคุณหมอเขาก็บอกว่าเราเป็นซึมเศร้าเลยไม่ใช่แค่ภาวะซึมเศร้า
อืมๆ ค่ะ แต่เป็นโรค
แต่เป็นโรคที่เกิดจากอาจจะกรรมพันธุ์ก็ได้หรือ
แล้วที่บ้านมีคนเป็นไหมอะคะ?
คุณแม่ค่ะ
อ๋อ
คุณแม่ท่านเป็นด้วย
โอเค โอเค
เราก็เลยอาจจะคิดว่าเอ๊ะหนึ่งอาจจะมาจากคุณแม่หรือเปล่าเป็นกรรมพันธุ์ด้วย
อือ ๆ ๆ ๆ
และอาจจะมีความผิดปกติทางสมองด้วยสารเคมีอาจจะไม่สมดุลกันหรือเปล่าในตอนนั้นเราก็เลยเอ๊ะหรือว่าเป็นเพราะว่าเราทำงานเยอะเกินไปล่ะเราได้รับผลกระทบจากการกดดันในเรื่องของคำวิจารณ์ต่างๆหรือเปล่า
อา ค่ะ ๆ อือๆ ด้วยอาชีพเราด้วยเนาะ
ด้วยอาชีพด้วยค่ะคุณหมออ่านค่ะตอบค่ะใส่ใจทุกคอมเมนต์ค่ะแต่ณตอนนั้นเรายังไม่ได้ทราบว่า
อืม
เราควรจะแยกแยะบางคอมเมนต์ออกก่อนนะ
อืมกรณีที่เวลาเราเห็นข่าว เวลาที่เราดูทุกอย่างเลย ถ้ามันไม่เจอกับตัวเราอะ อันแรกที่อยากจะบอกคือไอซ์บอกว่าไอซ์จะต้องแยกแยะ ทุกคนเห็นคอมเมนต์แหละ ทุกคนอยู่ในโซเชียลเนาะ Social Bullying ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย แล้วถ้าใครที่อาจจะมีปัญหาอยู่ เช่นอาจจะมีโรคซึมเศร้าอยู่นะคะ อันนี้ก็อาจจะทำให้มันเป็นตัวกระตุ้น ซึ่งสิ่งที่คนอื่นอาจจะบอกว่ามันนิดเดียว แต่มันยิ่งใหญ่มากสำหรับคนคนหนึ่งนะคะ
ก็สำหรับเรื่องคอมเมนต์นะคะ หลายๆปีที่ผ่านมาเนาะ ไอ้ก็จะเจอเขาเรียกว่า
ค่ะ
cyberbully
อืม
ก็คือการที่โซเชียลมีเดียทำร้ายเรานั่นเอง คือโซเชียลมีเดียเนี่ยมีทั้งดีและไม่ดี เช่นแบบว่าฉันชอบเธอหน้าเก่าจังเลย หน้านี้ไม่สวย
เข้าใจ
ค่อนข้างแรง
อืม
เราก็อึกนิดนึง เพราะว่าอ่านทุกคอมเมนต์ <laughs> ก็คิดในใจ ฉันก็ชอบหน้าตัวเองเหมือนกันนั่นแหละ
<chuckles> แต่ฉันมีปัญหา
<laughs> คิดในใจแต่ฉันมีปัญหา ฉันลดความฉันก็เลยต้องทำแต่มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องไป
ฉันก็เลยต้อง เข้าใจ แก้ขไปแก้ตัวใช่ไหมอาเข้าใจ
เหมือนกับว่าแก้ตัวอะไรมันจะดูเหมือนการแก้ตัวมากกว่าเนาะ ถ้าเกิดเราชี้แจงอะไรไปตรงนั้นไอ้ก็เลยคิดว่าไม่เป็นไร
อืม
อยู่นิ่งๆดีกว่า แต่ถามว่ารู้สึกไหม รู้สึก รู้สึก
อืม
เก็บมาคิดไหม เก็บมาคิด
ค่ะ
แต่ณตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้รักษาอย่างจริงจัง
อือฮึ
ก็เลยยังไม่สามารถที่จะแยกระหว่างความคิดเห็นกับความเป็นจริงออก
ค่ะ อา
ณตอนนั้นแย่และยังดิ่งอยู่ณตรงนั้น
อืม
เพราะเรารับมาทั้งหมดเลย
โอเค อันนี้ อันนี้สมมุติเนาะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนนั้นเรายังไม่ได้รับการรักษา
ค่ะ
เราเห็นสิ่งที่เขาคอมเมนต์ เราจะมีความรู้สึกว่าเขาไม่โอเค มันเป็นพลัง เนกาทิฟ มาที่เรา
ถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วเราก็รับมาทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นปัจจุบันสมมุติเราเห็นอันนี้อีก เรา เราจะรู้สึกยังไง หรือเราจะมีวิธีจัดการยังไง
ยิ้มค่ะ ยิ้ม
แล้วมันไม่กระทบเราเหรอคะ?
กระทบไหม มันเป็นความคิดเห็นของคนอื่น
อา
ที่มีต่อตัวเรา
โอเค
แต่ความจริงสวยไหมคะ
นี่ <chuckles> ใช่ไหมคะอา
คือถ้าเราชอบตัวเองแล้วเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ไอ้ว่าโอเคแหละ
โอเค อา
แต่ถ้าถ้าเราเราไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน แล้วเขามาติเรา อ่ะ เราควรจะปรับปรุงแก้ไข
โอเค
อันนี้คือติเพื่อก่อ อันนี้เรียกว่าทองคำแต่ถ้าติเพื่อความสะใจหรือบันดาลโทสะหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
ไอจะเรียกว่าก้อนหิน ถ้าตอนนี้นะ คนที่มีมีปัญหากับใบหน้าไอรูปร่างไอหรืออะไรก็แล้วแต่
มันเป็นปัญหาของเขา
มันเป็นปัญหาของเขา
ใช่ <chuckles>
ก็คือจะไม่ใช่ปัญหาไอและ ทุกอย่างมันเริ่มที่ตัวเอง ถ้าตัวเราโอเค
อืม
ถ้าตัวเราแฮปปี้กับตัวเรา ต่อให้ใครจะบอกว่า you ไม่สวย you ไม่ดี you นู่นนี่ แต่เราชอบตัวเราเป็นอย่างนี้
โอเค
เราชอบเวอร์ชันนี้ เราชอบตัวเราเป็นแบบนี้
โอเค
เพราะฉะนั้นแฮปปี้ได้
โอเค อันนี้ อันนี้คือเรื่องของการรักตัวเอง แล้วก็การมีคุณค่าในตัวเองเนาะ เรา เราไม่ได้บอกว่าคำว่าคุณค่าในที่นี้ต้องสวย ต้องรวยหรืออะไร แต่คุณค่าในที่นี้คือ value ที่อยู่ข้างใน ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าอันนี้คือเรา แล้วเราแฮปปีที่เราจะเป็นเรา เราไม่ได้แฮปปีที่เราจะต้องไปเหมือนใคร แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็อาจจะแบบเป็นอันนึงที่คุณไอซ์เอา เอาไว้แบบเหมือนกับใช้คำว่าอะไรดีนะ พูดกับคนอื่นที่อาจจะโดน อ่า Cyberbullying หรือว่าจะเป็นลักษณะของคนที่อาจจะรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองว่า อันแรกก่อนเลยคือต้องรักตัวเอง ชื่นชมตัวเองเนาะ
คือไอไม่มีแสงสุดท้ายแล้วไอเรียกอย่างนี้ดีกว่าไอไม่มีแสงสุดท้ายแล้วไอมองไม่เห็นแล้วว่าชีวิตไอจะมีอะไรให้เสียอีกแล้วก็ไอรู้สึกว่าแล้วถ้าฉันไม่ยืนด้วยเท้าสองสองเท้าของฉันเองแล้วแล้วใครจะช่วยฉัน มันไม่มีใครสามารถช่วยเราได้ ไม่มีใครเข้าใจเราดีเท่ากับตัวเรา
โอเค อันนั้นคือคิดได้เองถูกไหมคะ
คิดได้เองค่ะเพราะว่าถ้าสมมติพรุ่งนี้อ่ะมันไม่มีละมีแค่หนึ่งวันวันเนี้ยวันสุดท้าย
อ๋อ
เราเลือกที่จะ enjoy life with happiness หรือว่าเราเลือกที่จะ
Depressed
depress หรือว่าเราจะ sadness
อะฮะ Sadness โอเค เข้าใจ
so I choose happiness
อา
งั้นเราก็มีความสุขตั้งแต่วันนี้เลยสิแล้วรู้สึกว่าการอยู่กับปัจจุบันมันเป็นอะไรที่เราไม่ต้องกังวลถึงอนาคตวันพรุ่งนี้
เราสร้างอนาคตได้ ถ้าเราทำวันนี้ได้ดีถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วไอ้ก็เลย
แต่ถ้าเรามัวแต่มองแต่อดีตมันจะไม่มีวันเกิด่ขึ้น
ใช ใช่แล้วก็หลายครั้งที่มีคนถามไอ้ว่าอยากย้อนกลับไปแก้ไขอะไรในอดีตไหมถ้าเป็นไปได้ไอ้บอกไม่
อืม ๆอืม
เพราะว่าไอชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้และทุกอย่างที่ grooming ไอเกิดขึ้นมาในเวอร์ชันนี้ไออาจจะไม่มีวันนี้ก็ได้ไออาจจะไม่ได้เจอคุณหมอเอกก็ได้ไออาจจะไม่ได้เจอคนที่ไอรักมากๆในทุกวันนี้ก็ได้เพื่อนๆไอหรือว่า
อืมค่ะ
ทุกคนที่ไอ respect ทุกวันนี้หรือแฟนๆไอที่คอยให้กำลังใจไอไอเลยไม่อยากกลับไปแก้ไขมันแหละบางอย่างบางปัญหาเนี่ยเราไม่ได้มีไว้แก้แต่มีไว้ให้รับมือบางปัญหาอาจจะมีไว้แก้ไขเพื่อแก้ไขได้แต่บางปัญหามันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ก็มี
อืม อา โอเค
แต่เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ต่างหากต้องบอกกันเลยคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยเขาจะ sensitive กว่าคนทั่วไปสิบเท่าได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงของของคนทั่วไปจะเหมือนสี่สิบแปดชั่วโมงของเขา
อา เมื่อเราเศร้าเวลามันจะนานเสมอ แต่เมื่อเวลามันสุขเนี่ย
ถูกต้อง
เวลามันจะผ่านไปอย่างรวดเร็ว
ใช่ค่ะ
โอเคตรงเนี้ยค่ะ ข เข้าใจเลย เพราะว่าในแต่ละคน ในแต่ละรูปแบบการเติบโต หรือ หรือการใช้ชีวิตไม่เหมือนกัน เรามีคนในใกล้ตัวที่มีปัญหาพวกเนี้ย การเป็น safe zone ที่ดี ม มองในมุมของคนที่อยากได้ เขาอยากได้ safe zone แบบไหนอะคะ?
บางทีครอบครัวอาจจะไม่ใช่ safe zone ก็ได้นะคะเพื่อนสนิทก็อาจจะไม่ใช่ safe zone สำหรับเราก็ได้เขาอยากได้การไม่ตัดสินอันดับแรกไอคิดว่าอย่างนั้นถ้าเขามีกำแพงหรือการตัดสินอยู่เราจะปรึกษาเขาลำบากแหละแต่ถ้าเขาไม่ได้มี mindset อะไรเกี่ยวกับเราเลยเขาอาจจะตัดสินได้อย่างเป็นกลางมากกว่าหรือเขาอาจจะให้คำแนะนำให้กำลังใจได้อย่างถูกต้องกับตรงนี้มากกว่าซึ่งไอก็เลยบอกว่าบางที safe zone เราอาจจะเป็นคนไกลตัวเราก็ได้นะอันเนี้ยเราก็ต้องหา safe zone อาจจะเป็นเพื่อนแล้วถ้าไม่ใช่เพื่อนเราไม่อยากคุยกับเพื่อนเราเราไม่อยากให้เพื่อนรู้ล่ะเราเลือกที่จะคุยกับคนอื่นเป็นพี่ที่ไม่ได้สนิทกันมากแต่รู้จักกับเรามานานอะไรแบบเนี้ยซึ่งไอก็ ก็เนี่ยแหละไอ้ก็เลยคิดอย่างนี้ว่าตอนที่ไอ้มีปัญหาเนี่ย safe zone ของไอ้คือรุ่นพี่ที่ไม่ได้เจอกันเป็นสิบปีแล้วเคยรู้จักกับเรามานานมาก
อืม
และเขาไม่มีการตัดสินว่าเราเป็นยังไงแล้วเขาก็พร้อมจะยื่นมือช่วยเหลือเราตลอดเวลา
สิ่งที่เขาทำแล้วไอซ์รู้สึกว่าอันเนี้ยโอเค คืออันที่หนึ่งคือรับฟังก่อนถูกเปล่าคะ
ถูกต้อง
คือ คือแค่อยู่เฉยๆฟังอย่างเดียวเลย
คือฟังแล้วก็ให้คำแนะนำในมุมมองที่ถ้าเขาอะมาเป็นเราอะเขาจะรู้สึกยังไง
เคยเจอครั้งหนึ่งที่แบบเหมือนเวลาที่มีเพื่อนเศร้าค่ะ บางทีเขาไม่ได้ต้องการอะไร เพราะเขาต้องการแค่ ventilate หรือแค่อยากจะบอกว่าตอนนี้เขาเศร้า
อยากจะเล่าให้ฟัง
แล้วก็มีใครสักคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆเขา
ค่ะรับฟังเขาและเข้าใจ
แล้วพอจบเสร็จปุ๊บก็ตบไหล่กันบอกไปกินข้าวกัน แค่นี้โอเคแล้ว อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่หายแล้ว
แค่เรารู้สึกว่าเรามี safe zone
ค่ะ
แล้วก็เรามีที่ที่เรารู้สึกว่าเราทิ้งตัวได้โดยที่ไม่มีใคร judge เรา
ค่ะ
สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยไอซ์คิดว่าไอซ์ในเวอร์ชันก่อนกับไอซ์ในเวอร์ชันเนี้ยค่ะ
ค่ะ
มันเป็นยังไงบ้าง แล้วไอซ์อยากจะทำอะไรต่อไป
คือเวอร์ชันก่อนไอก็จะซึมเศร้าก็จะแย่ก็จะไม่มีความสุขอมทุกข์แล้วก็สนใจไปทุกเรื่องแคร์คนอื่นมากกว่าตัวเองแต่ณปัจจุบันนี้ไม่ได้หมายความว่าไม่แคร์คนอื่นแต่ว่าเลือกที่จะรักตัวเองมากขึ้น
อืม ค่ะ โอเค
เลือกที่จะห่วงตัวเองมากขึ้นพอไอ้รู้แล้วว่าการที่เราจะเริ่มหายเนี่ยมันเริ่มจากตัวเราเองก่อนที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับเราอาจจะถูกกระทบกระเทือนมาเหมือนกับถ้าเราถูกต่อยเราเจ็บเราลุกขึ้นมาอีกเราถูกต่อยเราล้มเพราะอะไรเพราะเราไม่มีเขาเรียกว่า
อืม
barrier หรือเกราะคุ้มกัน
ไอซ์ป้องกันไม่ได้
ใช่แล้วป้องกันไม่ได้นั่นคือเมื่อก่อนในเวอร์ชั่นใหม่แล้วเนี่ยคือเราชอบตัวเองเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันรู้จักที่จะมีการ์ดกำบังตัวเองและเรารู้สึกที่จะมีโล่และถ้าเราเกิดปัญหาขึ้นเอ๊ะคุณพูดไม่ดีอ่ะฉันมีการ์ดนะฉันอย่างน้อยฉันเจ็บน้อยลงหรือว่าฉันหักหลบได้นะถ้าคุณต่อยคุณวืดนะอะไรแบบเนี้ยหรือโล่คุณเจ็บเองนะถ้าคุณมาทำอะไรฉันคือมันก็จะมี tools มีอุปกรณ์มีเครื่องมือที่จะช่วยเหลือเราได้ได้เยอะขึ้นในเวอร์ชันใหม่คือไอ้เคยมีคนมาถามไอ้ว่าหยุดร้องไห้ไม่ได้เลย move on ยังไงดีพี่
อืม
ไอซ์ก็บอกว่าขอเปิดโทรศัพท์แล้วตั้งเวลาจับเวลาสิบนาทีให้หน่อยแล้วร้องไปเลยนะอย่าหยุด
เหนื่อยนะ
นั่นน่ะสิ
<giggles>
เราใช้ได้ด้วย
อา
ไม่มีใครฮือๆแล้วก็
น้ำตามันหมดแล้วเหนื่อยด้วย
กี่นาทีแล้วนะสองเหรออ๋อยังไม่ครบยังไม่ครบต้องร้องต่ออืมอืมอืมร้องไปเสร็จ
เฮ้ย
เพิ่งสี่นาทีอ๋ออีกสิบนาทีไม่ร้องแล้วกัน
เฮ้ย อันนี้โอเค
หยุดละ อันนี้ก็คือเป็นอะไรที่เหมือนกับทริคที่เราใช้กับเพื่อนได้เหมือนกับใช้กับคนที่ ฉันร้องไห้อยู่ตลอดเวลาแล้วเราหยุดไม่ได้เลยอะ
ต้องบอกก่อนว่าโดยทั่วไปเวลาที่เรารักษาพวกเนี้ยมันไม่มันไม่เหมือนกินยาลดไข้ มันไม่เหมือนกินยาอะไรที่กินปุ๊บแล้วหายปั๊บ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาบวกกับวิธีคิดวิธีการที่จะดูแลตัวเอง แล้วในอนาคตไอซ์คิดว่าไอซ์อยากจะทำอะไรแบบมีเป้าหมายในชีวิตยังไงบ้างไหมคะ
ไอจะมีโครงการเป็น community เป็น society เล็กๆ ที่ไอร่วมมือกับโรงพยาบาลเกี่ยวกับจิตเวชโดยตรง แล้วก็ไอถามหลายๆคนแล้วคุณหมอด้วยเองด้วยที่ไอถามว่าทำไมไออยากจะเข้า social support เขายังไง เพราะเขาเอ่ยมาเขาบอกเลยว่า you รู้ไหมว่า social support สำคัญมากๆ เพราะว่า social support ไม่มี มีแต่พิมพ์กันในกระทู้ ไอก็เลยมีโครงการที่จะทำ group therapy เล็กๆขึ้นมากับโรงพยาบาล
คือจริงๆถามว่ามีไหมต้องตอบว่ามีบ้างเนาะแต่มันจะเป็นกลุ่มเล็กๆอะค่ะแล้วก็เขาไม่สามารถที่จะรับมือกับคนจำนวนมากได้ใช่ๆเพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะเป็นอะไรที่ดีมากที่สามารถจะ
จำนวนเยอะได้ใช่
access เข้ามาได้แล้วก็อาจจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับคนที่มีประสบการณ์ตรงแล้วก็อาจจะมีคนที่เป็น expert เข้ามาช่วยว่าเราควรจะทำแบบนั้นแบบนี้
อืมค่ะ
เป็นโครงการที่ดีค่ะขอให้ประสบความสำเร็จนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้จริงๆแล้วถ้าถ้าถามตัวเองจะบอกว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยทุกคนมีปัญหาวิธีการแก้ปัญหาที่ต่างกันแล้วก็มันอาจจะทำให้เป็นมุมมองนึงเนอะที่มีคนมองเห็นแล้วก็จะได้เป็นประสบการณ์เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะที่มีปัญหาเรื่องของซึมเศร้าค่ะ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะไอซ์สวัสดีค่ะ
ค่ะยินดีเลยค่ะสวัสดีค่ะ ทุกคนไม่ว่าจะใครก็ตามไอเชื่อว่ามีปัญหาหมด แล้วก็มีปัญหาไม่เหมือนกันด้วย แล้วก็มีวิธีการรับมือกับปัญหาไม่เหมือนกันด้วย และบางปัญหาที่มันอาจจะฟังดูเหมือนกัน ก็อาจจะใช้วิธีแก้ปัญหาได้ไม่เหมือนกัน ไม่สามารถเหมารวมได้เลยอะเพราะว่าปัญหาแต่ละบ้านแต่ละคนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ต่างกันเนาะคุณหมอเนาะไลก็รู้สึกว่าไอเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ อยากให้ทุกคนได้ลุกขึ้นสู้กับมัน เพราะว่าขนาดไอยังผ่านมาได้แล้วเลย และคุณเองหรือตัวคุณเองจะผ่านไปไม่ได้หรอ ขนาดไอสู้กับมันมาสิบกว่าปีแล้ว แล้วทุกวันนี้ถ้าคุณเห็นเวอร์ชันนี้แล้วคุณรู้สึกว่า เฮ้ย ไอซ์ you come back you กลับมาสดใสได้ แสดงว่าคุณต้องทำได้เหมือนกัน
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน